สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเห็นผักบุ้งงามๆรวยสวยจั่งซี้อดบ่ได้ที่จะอยากกินแกงเทโพค่ะ ไปสวนมานะคะ ได้ผักบุ้งแก้วมาค่ะยอดอ้วนๆใหญ่ๆสิว่างามก็บ่งามปานใดดอกค่ะยามนี้ผักบุ้งมันเป็นดอกนะคะ ถึงจะอ้วนใหญ่แต่มันบ่ทอดยาวนะคะ แต่ว่าเรื่องรสชาตินี้ยังกรอบหวานเหมือนเดิมนะคะพู้นน่ะค่ะมีแต่ลำอ้วนๆใหญ่ๆนะคะ เลือกเอายอดอ่อนๆมาค่ะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แกงเทโพเตรียมตัวกินเลยนะคะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยค่ะเฮามีหมูสามชั้นนะคะ มีกะทิแล้วก็พริกแกงในเฮาปั่นเอง น้ำบักขามเปียกค่ะ มะกรูดนะคะ อย่าลืมมะกรูดเด้อทุกคน มะกรูดแท้ๆนะคะ <laughs> ล้างผักบุ้งให้สะอาดแล้วเอามากำให้ลำมันแตกค่ะ น้ำแกงจะได้ซึมซับเข้าดีเนาะ ผู้ใดบ่มักใบเด็ดใบออกค่ะ ผู้ใดมักใบก็เอาใส่ใบไปนำ ใส่นำก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงไปคือเก่านะคะ แต่ว่าเราเอาแต่ยอดนะ เอาใบออก <laughs> เตรียมกระทะค่ะ ตั้งกระทะไว้ให้ร้อนจักหน่อย ใส่น้ำกะทิลงไป รอให้น้ำกะทิเดือดแตกมันดีนะคะ ช่วงนี้มันคนนำเด้อ ใส่ไฟอ่อนค่ะ คนจักหน่อยเริ่มแตกมันละค่ะ หยาบหยาบหยาบขึ้นนำข้างขอบกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมพริกแกงลงไปนะคะ เป็นการผัดพริกแกงให้หอม ขั้นตอนนี้ยังใส่ไฟอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็มันคนไปเรื่อยๆค่ะ ระวังพริกแกงจะไหม้นะคะ นี่คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ให้พริกแกงกับกะทินี่แตกมันให้เข้ากันดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่คนมันสิไหม้ค่ะ มันไหม้ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ หอมแตกดีแล้วค่ะ เติมหัวกะทิลงไป นี่ ว้าว หอมขึ้นมาบักคักเลยค่ะ กลิ่นกะทิกับกลิ่นพริกแกงนะคะ คนค่ะ คนให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พริกแกงอัวรั่วนี่ เติมหางกะทิลงไปพร้อมค่ะ เนี่ย หางกะทินะคะ เฮามักใส่น้ำหลายหรือน้ำน้อยก็เติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ นี่ หางกะทิก็คือน้ำกะทิที่ผสมน้ำนั่นแหละค่ะทุกคน คนให้เข้ากันจักหน่อย รอให้เดือดค่ะ เบิ่งดู เบิ่งมันมันขึ้นมาดูค่ะ พู้นน่ะ อุ้ย สีพริกแกงแดงอ้วนฮวนอยู่ค่ะ เดือดดีแล้วค่ะ บัดทีนี้เราจะเติมเนื้อหมูลงไปนะคะ เป็นหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะ สังเกตว่าจะหั่นตอนใหญ่นะคะ นี่ ตอนน้อยก็มีย้านตากินบ่ได้ <laughs> แต่ส่วนตัวแล้วมักตอนใหญ่ๆนะคะ มีสันไขมันหนาๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยให้เดือดค่ะ ให้เนื้อหมูเริ่มสุกแล้วก็ตึงขึ้นมานะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ฟดรั่วๆๆๆ เอาไว้จั่งซี้จักประมาณห้านาทีค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา นะ น้ำตาล แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ อย่างละหนึ่งกระบวยเท่ากันเลยค่ะ นี่ น้ำแกงเริ่มคลุกคลิกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ งวดลงมาเข้มข้นขนาด เดี๋ยวเติมผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปหลายๆเลยค่ะ มักผักบุ้งนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมันก็ยุบลงเองนะคะ ผู้ใดมักใบก็ใส่ใบลงไปนำนะคะ อันนี้ก็ติดใบมานิดหน่อยนะ นี่ช่วงนี้เราก็กลับคนนะคะ กลับให้ผักบุ้งลงไปอยู่ทางใต้เนาะ เอาพริกหมูขึ้นมา แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ค่ะ นี่ทุกคนคะสุกเบิดทุกอย่างแล้ว นิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ เอาใส่ผักบุ้งแล้วก็เอาไว้บนไฟนี่เกือบสิบนาทีค่ะ ย้านผักบุ้งบ่อ่อนนะคะ ย้านตากินบ่ได้ ส่วนตัวแล้วมักกรอบๆค่ะ แต่ว่าคุณตานี่มักนุ่มๆนะคะ แต่ผักบุ้งแก้วนี่ต้มโดนปานใดเขาก็สิมีความกรุบกรุบกรุบอยู่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ ต่อไปจะเป็นการจัดเสิร์ฟนะคะ อ้อ อย่าลืมใบบักกูดกับเนื้อบักกูดพร้อมนะคะ วางลงไปเป็นหน่วยเลยค่ะ หอมมากนะคะ ปิดฝาหม้อไว้นี่เปิดขึ้นมาหอมไปสามบ้านเลยทุกคน จัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ แกงเทโพนะคะ เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ ทุกคนค่ะ รสชาติก็จะเป็นนัวๆหวานๆส้มๆนั่นล่ะค่ะ หอมๆนะคะ ว้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ต้องขอบคุณข้าวสรรพสีจากพอดีฟาร์มนำนะคะ พี่ตองเอามาฝาก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ข้าวสรรพสีนะคะ มีสีม่วงสีขาว ข้าวญี่ปุ่น ข้าวกล้อง ข้าวสีชมพู ข้าวไรเบอรี่นะคะ รวมอยู่ในนี้เลย ติดต่อไปที่พอดีฟาร์มได้นะคะ
รับรองว่าบ่ผิดหวังเรื่องข้าวค่ะ
หอมนุ่มนะคะ มีทั้งข้าวไทยข้าวญี่ปุ่นเนาะ เอาละค่ะ บัดที่นี้ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ